เงินแสนดอลลาร์ก้อนเดียว แต่สร้างอนาคตได้ สอง แบบที่ต่างกันสุดขั้วเลยครับ มาดูกันว่าแบบไหนจะเหมาะกับใคร คำถามคลาสสิกเลยครับสำหรับนักลงทุนระยะยาวทุกคน จะเลือกปั้นพอร์ตให้โต หรือจะเน้นรับเงินสดดี ใช่แล้วครับ เงินก้อนนี้แหละ ที่การตัดสินใจเลือกระหว่าง E T F สอง ตัวนี้ จะชี้ชะตาอนาคตทางการเงินได้เลย ผลลัพธ์ปลายทางมันต่างกันลิบลับเลยนะครับ ทางหนึ่งให้เงินใช้รายเดือนเป็นล้านบาท อีกทางปั้นพอร์ตได้เกือบ สามร้อย ล้าน เอาล่ะครับ มาพบกับคู่ชิงของเรา S C H D สายสร้างกระแสเงินสด กับ S C H G สายเน้นโตระเบิด ถึงจะคนละแนวทาง แต่ทั้งคู่เนี่ย ค่าธรรมเนียมถูกมากครับ ซึ่งดีกับผลตอบแทนระยะยาวเต็มๆ หัวใจของ S C H D ก็คือการหาบริษัทเจ๋งๆ ที่มั่นคง แล้วก็จ่ายปันผลให้เราอย่างสม่ำเสมอนั่นเองครับ จะเห็นว่าพอร์ตเขากระจายไปในกลุ่มที่มั่นคงครับ เน้นความชัวร์ ไม่เน้นซิ่ง แต่เน้นความน่าเชื่อถือ ส่วน S C H G นี่มาคนละขั้วเลยครับ เดิมพันกับบริษัทที่จะเป็นผู้นำตลาดและผู้สร้างนวัตกรรมในอนาคต จะเห็นว่าอัดหนักไปที่กลุ่มเทคโนโลยีเลย ซึ่งนี่แหละครับคือเครื่องยนต์หลักที่ขับเคลื่อนการเติบโต พอมาดูไส้ในก็จะเห็นภาพชัดเลย S C H D ถือหุ้นเน้นคุณค่าที่รู้จักกันดี ส่วน S C H G จัดเต็มกับพี่ใหญ่สายเทค แค่ปีเดียวก็เห็นผลแล้วครับ S C G ที่เน้นโตทำผลตอบแทนทิ้งห่างไปเยอะเลย พอยิ่งนานเป็น สิบ ปี ช่องว่างยิ่งถ่างออกไปอีกครับ นี่แหละพลังของกลยุทธ์ที่เน้นโตเต็มที่ แต่แน่นอนครับ ผลตอบแทนสูงก็ต้องแลกมากับความเสี่ยงที่สูงกว่า S C H D จะนิ่งกว่าเยอะเวลาตลาดผันผวน เรื่องปันผลนี่ชัดเจนที่สุดแล้วครับ S C H D คือเครื่องจักรผลิตเงินสดของจริง ส่วน S C H G แทบจะไม่มีเลย ทีนี้จุดที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วถ้าปล่อยให้มันทบต้นไปเรื่อยๆ สามสิบ ปีล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ฝั่ง S C H D โตขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งและมั่นคงเลยครับ ทะลุหลักล้านดอลลาร์ได้สบายๆ ด้วยพลังของปันผลทบต้น แต่กราฟของ S C H G นี่สิครับ ชันกว่ามาก โดยเฉพาะช่วง สิบ ปีสุดท้ายที่เร่งสปีดแบบติดจรวดเลย และนี่คือบทสรุปสุดท้ายหลังผ่านไป สามสิบ ปีครับ S C G พอร์ตใหญ่กว่าเห็นเห็น แต่ S C D ให้กระแสเงินสดที่เหนือกว่ามาก นี่แหละครับคือจุดแข็งของ S C H D สร้างรายได้จากเงินปันผลต่อปีได้เกือบเกือบสามแสนเจ็ดหมื่นดอลลาร์เลยทีเดียว ส่วนนี้คือพลังของ S C D G ครับ ปั้นเงินแสนดอลลาร์ให้กลายเป็นพอร์ตมูลค่ากว่าแปดล้านเจ็ดแสนดอลลาร์ สรุปก็คือ S C H D เหมาะกับคนที่อยากได้กระแสเงินสดสม่ำเสมอ หรือคนที่ใกล้จะเกษียณแล้วและ ในขณะที่ S C H G ก็จะเหมาะกับคนที่มีเวลาลงทุนอีกยาว และเป้าหมายคือการปั้นพอร์ตให้โตที่สุดเท่าที่จะทำได้ สุดท้ายก็ต้องกลับมาถามตัวเองแล้วครับ ว่าเส้นชัยที่ต้องการคือพอร์ตใหญ่โต หรือกระแสเงินสดที่มั่นคง